สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ไอ ดี หก นะครับอ่ากบเก้าดาวนะครับ เดือนนี้เกมแจกฟรีมา สาม ตัวนะ ยัดตัวนี้ max เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยเดิมมันเป็นสายการบินอยู่แล้วนะ ซึ่งผมก็ไม่ซีเรียสนะว่าถ้าวันหนึ่งเกมจะมาปรับให้บินดุใช้ยากขึ้นมีตัวมาจัดการนะครับ ผมก็ตั้งใจจะเล่นทางนี้ เพราะผมก็มองว่าในลีกประมาณสักเพชรเนี่ยทีมที่แบบอาจจะเอาบินพวกนี้ไม่อยู่เนี่ยมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวรอดูนะครับ ไอ ดี หก เดี๋ยวรอว่างก่อนอ่ะว่างสัปดาห์ไหนก็สัปดาห์นั้นครับก็จะเอาดันขึ้นตำนานเหมือน ไอ ดี สี่ อ่ะที่ทำไปแล้วเมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับก็ ไอ ดี สี่ เนี่ยผมใช้ภาคพื้นนะครับเป็นเครื่องสุดท้ายแต่ว่านะตอนนี้เดือนนี้นะเออมูนกับโคนี่ครับมันเอื้อได้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามีตัวเดียวเอาผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้ดีแค่ไหนนะก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับก็มาเคลียร์ข้อสงสัยกันเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าทำไมบินดุถึงโดนแบนอ่านะครับแล้วก็ต่อต้านการหยุดห้าวินาทีนะครับในความสามารถเก้าดาวหรือไม่แน่นะบางทีอาจจะเห็นได้ในตัวบอสแต่ว่าที่ไม่เห็นเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้กับบอสอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาทดสอบให้ดูว่ายังมีติดอยู่ไหมมันยังมีบั๊กติดอยู่นะซึ่งผมทำคลิปบอกไปหมดแล้วอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้มาอธิบายกันนะครับเพราะว่าคนน่าจะเล่นทางนี้กันเยอะอยู่ก็เรียกได้ว่ามาแจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าระวังนะครับจะโดนนะครับเพราะว่าเรื่องของคำสั่ง เอ ไอ เนี่ยมันยังอยู่อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับ อ่ะตุกาชานะอยากได้ Ranger Gear Pack นะครับลากยาวไปถึง collabo นะเดือนหน้า collabo ตุลาคมนะครับอ่ะตัวบอสเนี่ยเดี๋ยวเพิ่ม rate กลางสัปดาห์นี้มาอย่างแน่นอนอ่ะทำคลิปบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ใบทางการ collabo ก็มาช่วงกลางสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะครับใครมีทุนอยู่ครับแนะนำนะเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีแล้วนะอาจารย์ปลอดภัยแน่นอนนะครับเติมถูกมี iOS เท่านั้นนะครับแต่ว่าทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับก็ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android สามารถที่จะจัดได้เลยนะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลองด้วย ยู จี Phone นะบางคนมีหลาย ไอ ดี ครับแต่ว่าเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอเนี่ยอันนี้ต้องสอบถามรายละเอียดที่ร้านค้านะครับว่าเกมไหนรองรับบ้างต้องใช้อะไรยังไงครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะคำถามหลักนะครับทำไมบินดูโดนแบนนะครับก็ ไอ ดี สี่ ขึ้นตำนานไปแล้วก็ไม่ได้โดนแบนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบินเลยเพียงแต่ว่ามันมีส่วนนะครับสาเหตุเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเขามีการตั้งค่าการจับพวกโกงที่มันแบบโกงอยู่ตลอดกาลนะที่เราจะเห็นนะว่าพวกเนี้ยมันเป็น ไอ ดี สร้างใหม่ๆเวลก็ยังต่ำๆนะครับแล้วก็ใช้โปรดันลีกยาวอ่าครับขึ้นไปที่ Master หนึ่งแล้วก็รับ ruby มานะครับอาจจะขายเป็น ไอ ดี ไก่บี้นะครับหรือว่าเปิดได้ Ranger ตัวนั้นตัวนี้เกมนั้นเกมนี้แล้วก็มาหลอกขายเราต่อนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยต้องมีคำสั่งจาก เอ ไอ นะครับที่เขาตั้งค่าเอาไว้ครับ ส่วนคนทำ ไอ ดี ขายเขาก็มีทั้งสะอาดนะก็มีอยู่นะครับแล้วก็ใช้โปรเราก็จะเห็นเยอะแยะมากมายฉะนั้นจะไปซื้อก็ระวังให้ดีๆนะครับ อ่าส่วนคนที่ถามว่าเอ้าแล้วทำไมคนโกงอ่ะมันไม่โดนจับบ้างไอคนเล่นดีๆน่ะไม่โดนนะครับด้วยความที่ว่า เอ ไอ มันคือ เอ ไอ นะมันไม่ใช่เป็นคนไปตรวจจับนะครับฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็ต้องมีความผิดพลาดหรือนะครับคนโกงมันก็คือโกงที่แบบหาวิธีการหลีกเลี่ยงระบบมันก็เลยตรวจจับไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจคำสั่งอย่างหนึ่งนะครับว่า เอ ไอ มันต้องมีเอาไว้เพราะว่ามันต้องป้องกันพื้นฐานอ่ะถ้าเกิดผมจะยกตัวอย่างก็ยกตัวอย่างเป็นเซ็นเซอร์จับโจรเงี้ย มันมีหมามีแมวมีไก่มีนกหรือมีผีผ่านมาเนี่ยเซ็นเซอร์มันก็จับได้ถูกต้องว่าฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเลือกที่จะเอาเซ็นเซอร์ออกไปเลยเนี่ยโจรก็มาสิอ่าหรือว่าเอ่อเรื่องของตัวเซ็นเซอร์มันอาจจะแบบโหแยกไม่ได้เหมือนกัน เอ ไอ ก็ไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นคนที่โกงจริงหรือไม่โกงจริงแต่ว่ามันต้องมีเอาไว้ก่อนไม่งั้นเนี่ยเกมจะมีโปรแบบเกลื่อนมากๆอ่ะทุกวันนี้ที่ผมบอกนะครับว่าเกมนี้การจัดการนะครับจับโปรหรือแบนนู่นนี่นั่นน่ะผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ดีเลยแต่ก็ไม่ได้แย่เพราะผมก็มองว่ามันก็ทำได้แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วไม่งั้นเนี่ยโปรนี่แบบเกลื่อนทุกลีกแน่นอนทุกวันนี้ก็คือถามว่าเยอะไหมก็เยอะเพราะคนเล่นเยอะถือว่าเป็นเกมที่ก็คนเล่นเยอะอ่าฉะนั้นนะโปรมันก็ต้องมีแต่ว่าไอ้พวกคำสั่งพวกนี้มันจำเป็นจะต้องมีเอาไว้นะครับ อ่าส่วนคำสั่งนะครับคำสั่งเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นไปคุยไปดีกว่าเดี๋ยวเล่นไปแบบสามตัวนะดูว่าจะรอดไหมหรือไม่รอดนะครับเล่นแบบไม่มีสมาธินะพูดไปเล่นไปนะครับ อ่าคาติมตีนะครับอ่าส่วนครับเรื่องของอ่าการโดนแบนอ่าเดี๋ยวผมไม่กด auto ด้วยเรื่องของการโดนแบนนะครับด้วยความที่ว่า เอ ไอ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันถ้ามันจับได้เนี่ยมันก็ขึ้นถาวรเลยนะที่เหลือก็คือมาแจ้งกันที่หลังนะครับว่าโกงหรือไม่โกงครับเมื่อก่อนคำสั่งจะเป็นแบบนี้ครับเหมือนคดีกรซุดอ่าคดีกรซุดเมื่อประมาณสัก สามปีกว่าแล้วผมจำได้ว่าน่าจะประมาณสามปีกว่าเลยนะครับเอ่อเมื่อสามปีกว่าเนี่ยกรซุดตอนนั้นเป็นป้ายแดงนะตอนนั้นเนี่ยผมเข้าไป <laughs> มีส่วนด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเขายังไม่ได้แจ้งตัวเกมโดยตรงอ่ะซึ่งตอนนั้นนะผมก็ไป ร่วมทำข้อมูลเพราะว่าให้ให้ไปตรวจสอบอะไรประมาณนี้เพราะว่าเรื่องไปไม่ถึงอ่ะใช้ง่ายใช้คำง่ายๆครับว่าเรื่องไปไม่ถึงผู้พัฒนานะครับก็เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเอาตรงๆก็ยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้ครับหมูป้ายแดงนะครับขึ้น Master หนึ่งขึ้นไปที่ตำนานนะครับเติมกระจุยกระจายนะครับเกมก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเกมก็จะรู้แค่ว่ามันจะมีคนโกงที่เวลน้อยๆแล้วขึ้นไปลีกสูงอ่าหรือว่าขึ้นไปที่ตำนานอันนี้มีคำสั่งเนี้ยมันก็เลยมี เอ ไอ ก็เลยตรวจจับกรซุดในตอนนั้นอ่ะไม่ใช่ว่าแบบว่าคนก็จะบอกว่าโหไอคนเติมเยอะแยะมากมายเนี่ยทำไมโดนไอคนโกงนะครับเออไม่เสียตังค์สักบาททำไมถึงโดนคืออย่างที่บอก เอ ไอ มันไม่ใช่มนุษย์มันเป็นคำสั่งที่เขาเขียนเอาไว้อ่าฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็เลยโดนจำได้ว่าโดนแบนถาวรนะอ่าแต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้โกงจริงๆนะครับก็เลยมีการแจ้งเข้าไปในระบบโหเนี่ยเอาไม่อยู่นะโดนสเปซติดหน้าป้อมนะ นี่ เอาอยู่ไหมสเปซ อ่าฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนั้นก็เลยโดนแบนนะครับการตรวจสอบค่อนข้างจะยาวนานเพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกมน่าจะปรับคำสั่ง เอ ไอ ก็คือจากแบนถาวรเปลี่ยนเป็นมาตรวจสอบเจ็ดวันนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครที่บินแล้วเวลต่ำๆเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับแต่ว่าผู้พัฒนาเขาไม่เคยแจ้งรายละเอียดนะครับว่าต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะโดนแบนนะครับแต่ผมเนี่ย ไอ ดี สี่ มันป้ายเวลตำนานไม่โดนนะครับแต่ส่วน ไอ ดี นี้นะ ยู เก้าสิบหก ก็ไม่น่าจะโดนเหมือนกันคือคนที่โดนแบนแล้วส่งมาให้ผมดูนะอื่นๆผมไม่รู้นะที่เขาโดนแล้วแบบเวลเยอะที่สุดเนี่ย น่าจะประมาณ ไม่ถึง ยู ห้าสิบ ผมเห็นมีพวก ยู สี่สิบสี่ ยู สี่สิบหก ยู สี่สิบแปด ประมาณเนี้ยนะครับยังเป็น U เลขสี่นำหน้าพวกเนี้ยนะครับคือโดนนะครับซึ่งอย่างที่บอกผมไม่รู้คำสั่งรายละเอียดนะว่าเขาเขียนอะไรเอาไว้ยังไงนะครับแต่ผู้เล่นตอนนี้เวลน้อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีบินดงบินดุนะระวังครับผมแนะนำว่า อาจจะเล่นเอาแค่ Master สองก็พอเออที่เหลือก็อาจจะแบบปั้นทีมไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะพักไปสักทีนึงแล้วค่อยไปขึ้นมัดหนึ่งอ่ะก็ว่ากันไปผมใช้คำนี้เพราะว่าเราไม่สามารถรู้รายละเอียดได้ขนาดนั้นเหมือน สี่ศูนย์สามอ่ะผมก็เตือนตลอดครับว่าเอออย่าไปโลภมากกับแค่ร้อย ruby อ่าร้อย ruby เราไปหาตอนไหนก็ได้คิดซะว่ามันไม่มีอยู่แค่นั้นก็พอนะหรือว่า ruby ลีก Master หนึ่งเนี้ยผมก็ใช้คำเหมือนเดิมว่าอย่าเพิ่งไปทำเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการขึ้นลีกของเราเนี่ยเราใช้บินดุและคัดทีมตีซึ่งทำให้ดูหมดแล้วครับเนี่ยเล่นง่ายมากนะครับส่วนตั้งรับนี่ชนะเยอะด้วยนะเนี่ยพอ max ปุ๊บเนี่ยชนะเยอะอยู่เหมือนกันเออนะครับ อ่าครับทีมตีนิดนึงนะอ่ะฉะนั้นนะเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าบินดุไม่ได้ทำให้โดนแบนสาเหตุที่โดนแบนเพราะว่าเลเวลเรายังไม่สูงนะครับแล้วก็เราดันลีกรัวๆส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะคือคำสั่งอ่ะน่าจะเกี่ยวข้องแน่นอนครับว่าเวลยังไม่สูงครับแล้วก็ดันลีกรัวๆส่วนใหญ่ก็จะดันตั้งแต่ทองอ่ะไปถึง Master หนึ่งซึ่งมันอาจจะแบบดันรวดเดียวเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่คนดันเขาก็จะดันรวดเดียวแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ดันไปถึง Master หนึ่งเลยเน้นย้ำนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่โดนกันเนี่ยคือไปแตะ Master หนึ่ง นี่นี่ระวังบินดุเนี่ยแบบเนี้ย ยู หกสิบ ไม่สามารถฟันธงได้ไม่สามารถฟันธงได้นะผมบอกก่อนนะอันนี้อย่างคนนี้ลองขึ้นตำนานดูเออหรือหรือขึ้นไปที่ master หนึ่งดูนะครับ อาจจะไม่โดนถ้าสมมติคนนี้ขึ้นไปแล้วไม่โดนนะอ่ะแสดงว่าเรื่องของเวลเนี่ยน่าจะประมาณสักดูห้าสิบขึ้นไปนะครับ อ่านะใครมีการโดนครับแล้วแบบเวลเยอะๆมาแจ้งนิดนึงอ่าบอกได้เลยนะครับว่าเวลสูง แล้วโดนอ่าเวลเท่าไหร่เพราะว่าล่าสุดก็มีคนบอกแต่เขาก็ไม่ไม่มาเฉลยอยู่ดีว่าเวลสูงของเขาเนี่ยคือเวลเท่าไหร่เออเขาก็ไม่ได้บอกอยู่ดีนะ อ่านะว่าเวลสูงเขาเนี่ยเอ้ย ไม่ทันครับ เนี่ยว่าบินมันดุจริงๆ โอ้โห ดูดิบินมันดุกว่าเราอีกนะขนาดผมมีเกียร์ปืนคริสต์มาสนะครับแล้วก็เครื่องสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะอ่ะระวังบินดุนะครับ ลองขึ้นมัดหนึ่งไปหน่อยลองขึ้นมัดหนึ่งให้ดูหน่อยนะว่ารอดไหมเพราะว่าอย่างที่บอกคำสั่งพวกนี้ผมไม่รู้นะครับ ดูดินี่ขนาดเขาแค่ใช้อันนี้คือได้เหมือนกันนะอ่านะครับเขาใช้แค่ปืน โอ้โห บอทแม่งโกง <laughs> บอทแม่งโกงโคตรธรรมดาใส่เกียร์นะครับที่มีอัตราใช้ skill เนี่ยบินมันจะบินมันจะหยุดบ่อยนะ โอ้โหเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ เออนะครับ อันนี้บินดุเหมือนกันอ่าแต่ว่าเกียร์นี่อันนี้ไม่ควรละอันนี้ถือว่าไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อ่าดูภาคพื้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ เออ โอ้โหเนี่ยเห็นป่ะคือมันโหดมันโหดมากจริงๆนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือบางคนเขาอาจจะใช้บินทั่วไปนะมันก็สามารถดันขึ้นได้เต็มที่ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ อ่าแต่ว่าก็เป็นอยู่ในเกณฑ์ของการดันลีกรัวๆเช่นเดียวกันนะฉะนั้นก็ใช้คำว่ามีความเสี่ยงนะครับซึ่งถ้าเกิดโดนนะถ้าเกิดโดนเนี่ยก็จะเป็น เอ ไอ จับแบนเจ็ดวันมันก็ขึ้นว่าแบนเจ็ดวันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ไอ ดี เราดันเคยไปทำอะไรมาก่อนอ่ะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนะครับมีคนแจ้งหลังไมค์มานะครับ อ่าน่าจะเวลประมาณ ยู สี่สิบ กว่านะครับอันนั้นเนี่ยเขาขึ้นถาวรถ้าขึ้นถาวรแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งคือ ไอ ดี เคยโดนเตือนมาก่อนหรือเปล่าเคยมีอะไรมาก่อนหรือเปล่านะครับพอผมถามเขาปุ๊บเนี่ยเขาบอกมาว่า ไอ ดี มีการซื้อมาอ่ะแบบนี้ก็จะให้คำตอบยากแล้วว่า ไอ ดี ซื้อมาเนี่ยเขาเคยไปแบบดันลีกมาก่อนหรือเปล่าอ่านะ ไอ ดี เคยมีการโกงหรือเปล่าหรือแบบว่าที่ผมบอกอ่ะพวกไปเล่นหอคงหอคอยบอกว่าไม่เคยโดนแบนเลยนะครับพอมีการโดนตรวจจับอ่าเพราะสาเหตุอื่นๆเขาจะเจอนะครับคดีอื่นๆที่มันซ่อนอยู่ใน ไอ ดี ด้วยมันก็จะขึ้นว่าแบนถาวรซึ่งเคสเมื่อวานที่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนแบนถาวรแต่เขาบอกว่า ไอ ดี ซื้อมาผมก็เลยไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า ไอ ดี ที่ซื้อมาเนี่ยโดนอะไรมาก่อนหรือเปล่าหรือมีอะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ใน ไอ ดี ไหมอ่าฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าปั้นเอง น่าจะต้องโดนเป็นเจ็ดวันหมดนะถ้าครั้งแรกนะอ่าถ้าไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยพอเวลาผมแบบ พูดง่ายๆเลยว่าถ้าไม่บอกความจริงเนี่ยจะช่วยอะไรไม่ได้นะส่วนใหญ่เขาจะบอกความจริงมาก็จะเห็นหมดเลยว่าเกือบทุกคนเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆว่าเฮ้ย ไอ ดี มันมีสิ่งซ่อนเร้นอยู่นะ เออนะครับหรือบางคนเขาก็ไม่บอกนะเขาบอกว่าให้ตรวจสอบสุดท้ายพอตรวจสอบปุ๊บก็ มีการโกงจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของทางระบบการตรวจสอบนะผมไม่ได้รู้เรื่องผมแค่นำข้อมูลที่พอจะรู้มาบอกนะครับอ่ะส่วนคนที่มันโกงจริงๆทำไมอยู่รอดเต็มไปหมดนะครับอันนี้คืออย่างที่บอกว่า เออเหมือนเหมือนเหมือนชีวิตคนเราจริงๆอ่ะโจรที่มันยังเป็นโจรยังโกงอยู่ค้ายานะครับทำอะไรผิดกฎหมายที่มันยังรอดอยู่เพราะว่ามันยังไม่มีคนส่งไปถึงยังไม่มีคนเข้าถึงอันนี้เหมือนกันถ้าสมมติว่าเรารู้เราก็ร่วมกันแจ้งตัวเกมได้นะครับทุกวันนี้เนี่ยเคสที่แบบโกงๆกันอยู่บนตำนานเนี่ยก็โดนแบนกันไปเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบโหยังไม่แบนสักทีใช้เวลานานเหลือเกินครับก็อย่างที่บอกว่าช่วยกันแจ้งได้ทุกวันนี้เคสที่มันยังคาอยู่ในระบบเนี่ยเยอะมากๆเอาจริงๆนะเคสแบนเนี่ยที่แบบว่าส่งๆกันไปนะครับที่เป็นเคสใหญ่ๆเนี่ยยังมีเยอะนะอ่าแต่อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวพอเขามีเวลานะครับถึงเทศกาลแบนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จัดการกันเองแต่อย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ามันต้องมีแหละไอ้ที่แบบโกงแล้วก็ยังรอดอ่าชีวิตเราทุกวันเนี้ยเราก็ยังเห็นนะเออโกงก็ยังรอดครับเออขับรถชนใครทุกวันนี้ก็ยังรอดก็มีก็อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องปกติ จะใช้คำว่าเป็นเรื่องปกติก็ไม่ดีมันไม่ควรจะปกติเอาตามนี้ดีกว่า ไม่อยากให้มันเป็นปกตินะเออนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละนะหลุดรอดนะอ่ะส่วนส่วนอันนี้เห็นเลยนะครับว่า เอ่อเรื่องของสเปซเนี่ยมัน มัน โอ้ยแร่ไม่พอปล่อยเว้ย อ้าวแตกเลย โดนเพิ่มแร่แล้วแร่ไม่พอปล่อยตัว อ่ะอันนี้งี่เง่าเองนะอันนี้คือผมถ้ากด อ่าลงน้ำแข็งนะครับก็ทันอยู่อันนี้พลาดเองอันนี้พลาดเองนะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของรายละเอียดนะครับ การใช้ไอเทมมีผลอ่าแล้วก็เรื่องของระยะ splash การแก้ทางนะเราเห็นแล้วนะครับว่าถ้าโดนระยะที่มันติดป้อมแบบนี้เวลาโดนระยะ splash นะครับมันโดนป้อมลดได้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะลดไปทีนิดทีนิด โอเคอ่ะส่วนคลิปนี้ไม่มีอาการนะครับโดนหยุดห้าวินาทีจน ค้างนะครับบอกแบบนี้ก่อนนะว่ามีอยู่จริงนะครับว่ามันยังโดนหยุดห้าวินาทีอยู่นะครับเป็นอาการบั๊กค้างเพราะว่าเกมนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของการแบบโดนอะไรรัวๆซ้ำๆอ่ะจนมันเกิดอาการค้างหรือเกิดอาการบั๊กนะครับอ่าไม่ใช่แนวโน้มที่จะโดน nerf ซึ่งถามว่าโดน nerf ในความสามารถเก้าดาวได้ไหมก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าอย่างตัว ตัว บอสมืดตัวใหม่นะครับบอสมืดตัวใหม่เนี่ยมันอยู่ในความสามารถเริ่มต้นอันนี้ nerf ไม่ได้เพราะว่ามันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อต้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหรือความสามารถของมูนกับโคนี่ความสามารถ hyper นะติดเจ็ดวินาทีนะครับอมตะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็เหมือนกันเกมปรับไม่ได้ถ้าปรับโดนด่าแน่นอนเพราะว่าพวกนี้เกมไม่เคยปรับมาก่อน ฉะนั้นนะอย่างที่บอกนะ ผมรอดูตัวเกมครับว่า การแก้ทางเขาจะแก้ยังไง อ่ะรอดูเผื่อโคลาโบนะเออจะมีแบบว่าแนวทางการแบบแก้ทงแก้ทางไหมไม่รู้นะครับหรืออาจจะต้องผลักภาระไปอีกเดือนเดือนต่อต่อต่อไปนะครับอันนี้ไม่รู้เลย ว่าทิศทางตัวเกมเนี่ยเขาจะตั้งใจทำอะไรมาแก้ทางอะไรประมาณไหนอ่ะในเดือนหน้าโคลาโบเราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเพิ่มแร่หนึ่งพันอ่ะซึ่งเมื่อกี้ก็เห็นนะนี่ครับเพิ่มแร่หนึ่งพันมีผลเลยนะ นี่มีผลจริงๆอ่ะผมลงน้ำแข็งแล้ว เนี่ยเพราะว่าจากห้าร้อยเก้าสิบเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มีผลเลยค่อนข้างมีผลชัดเจนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย การแก้ทางผมว่าคงต้องประมาณนี้แหละเพิ่มแร่หนึ่งพันไปเลยให้มันแบบว่าเพิ่มแร่จนแบบว่าไม่เหลือแร่ไปปล่อยตัวเพราะที่เหลือก็อาจจะโดน combo อื่นๆนะอาจจะโดน combo แร่อื่นนะฉะนั้นเนี่ยความสามารถที่ผมเก่งมากที่สุดนะครับไม่ไม่แน่ใจนะจะมาไหมนะผมเก่งมากๆเลยครับว่าเดือนหน้าเนี่ยโคลาโบจะเป็นเพิ่มแร่หนึ่งพันนะเพราะอย่างที่ทำคลิปให้บอกไปแล้วนะครับว่า มีข้อมูลหลุดมานะครับจากข้อมูลในตัวเกมเลยนะครับว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีความสามารถนะครับต่อต้านการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน อ่านะครับใครจะเล่นทางนี้ก็ต้องไปเปิดหาเอาอีกต่อต้านการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ซึ่งมันก็จะเกิดแค่ Ranger ตัวนั้นๆอยู่ดี นี่ไอตัวมูนกับโคนี่ก็ยังโดนเพิ่มแร่ หนึ่งพัน อ่ะก็ไปวัดใจกันเอาว่ามันแก้ทางกันได้จริงไหมอ่ะเป็นเรื่องของอนาคตนะไปรอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นประมาณนั้นไหม เออครับอ่ะฉะนั้นบทสรุปง่ายๆครับ บินดุไม่ได้ทำให้โดนแบนแต่มีส่วนเพราะว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ยชนะกันได้แบบโคตรจะง่ายจริงๆใช้แค่สองตัวก็พอนะอันนี้ผมใช้สามตัวนะผมใช้สามตัวเพราะว่ามันเป็น Ranger ตัวใหม่ของเดือนนี้นะครับเผื่อบางคนอยากจะอ่าเปิดตู้กาชานะครับอ่าส่วน bug หยุดห้านาทีเป็น bug นะเป็นทางการ bug ครับ bug ในเกมมีเยอะมากจริงนะครับหรือเอ่อ พี วี พี อ่ะอย่างเช่น พี วี พี เนี่ยบางทีเนี่ยเราดู replay อ่ะมี bug ก็ยังมีอยู่ครับหลายอย่างเลยนะครับที่ก็ไม่ได้แก้นะครับ อ่าอย่างเช่นสมมุติว่า Copy นะครับ เราใช้ Ranger ตัว Copy ปรากฏว่าเห็นโดนติดหยุดห้าอย่างนี้นะครับโดนเพิ่มได้ หนึ่งพัน นะครับทั้งที่เฮ้ยมันไม่สามารถทำได้ก็เป็น bug replay นะครับที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง อ่านะครับ หรือแม้กระทั่งเล่น พี วี พี ตีนานมากเลยนะครับแล้วมันขึ้นโมคะหรือดู replay ไม่ได้ขึ้นว่าแบบการเชื่อมต่อเอ่อล้มเหลวอะไรประมาณนั้นครับอันนี้คือมันเป็น bug ที่ยังมีอยู่ในเกมแล้วก็เอาตรงก็ยังแก้กันได้ไม่สุดนะครับอันนี้ผมมี Ruby Support นะอ่าเดี๋ยวรอดูครับเผื่อถ้าวันเสาร์นี้ว่าง อุ้ยไม่แน่อาจจะเป็น stream อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอ่าถ้าเกิดว่างเดี๋ยวดีนี้ก็จะขึ้นตำนานให้ดูนะครับว่ามันไม่โดนแบนเพราะว่า ยู เก้าสิบหกเนี่ยน่าจะเข้าข่ายในเลเวลที่สูงแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องของคำสั่งผมไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นเขาไม่เคยบอกว่าเออมันจะต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะรอดนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้บินดุหรือบินไม่ดุอ่าและเล่นลากยาวผมใช้คำว่าระวังก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเอาแค่มาสามมาสองก็พอนะครับกลัวเดี๋ยวจะโดนเหมือนสี่ศูนย์สามนะเพราะว่าเจอปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ได้โกงจริงๆเนี่ยเต็มที่ก็พักผ่อนไปเจ็ดวันแต่มันก็น่าเบื่อนะถ้าเกิดโดนแบบนี้นะเป็นผมโดนผมก็เซ็งเหมือนกันนะครับก็เจ็ดวันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติ ไอ ดี มีอาการหมกเม็ดอะไรก็ตามเนี่ยขึ้นแบนถาวรเลยนะล่าสุดมีคนส่งมาก็โดนแบนถาวรนะเพราะว่าไม่สามารถรู้ได้ว่า ไอ ดี มันโดนหมกเม็ดอะไรมาเพราะว่าซื้อ ไอ ดี มานะครับอาจารย์เนี่ยระวังกันสักนิดหนึ่งส่วนการแก้ทางก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับอ่ะใครอยากเปิดตู้กาชานะ Ranger Gear Pack อยากจะลองบินดูหรือเล่นภาคพื้นก็ได้นะ ไอ ดี สามผมเนี่ยก็เล่นภาคพื้นนะครับก็เรียกได้ว่าเอามายืนขวางเฉยๆเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยอาจจะตำแหน่งยืนอาจจะไม่ดีเท่าตัวโคนี่นะอ่านี่ร้อยแปดสิบก็ได้อยู่แต่โคนี่มันยืนใกล้ครับมันก็เป็นตัวยืนขวางเรียกได้ว่าเป็นตัวแทงก็ว่ายืนขวางด้วยความสามารถเนี่ยก็ค่อนข้างโกงแล้วล่ะนะครับที่เดี๋ยวก็ไปปั้นตัวภาคพื้นให้ดีๆแล้วกันนะครับอยากเปิด Ranger Gear Pack ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้าทาวเวอร์เซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS อ่าเดี๋ยวทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะครับสำหรับอ่า Android นะครับก็ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะอ่าสามารถที่จะอ่า เติมได้เลยนะครับแล้วก็เปิดเองได้เลยนะด้วย Android ครับบริการโปรแกรมสำรอง ยู จี Phone นะมีหลายดีนะครับเล่นหนึ่งอุปกรณ์หลายหน้าจอนะอันนี้สอบถามรายละเอียดที่ร้านค้าได้เลยนะครับว่ารองรับเกมไหนบ้างรายละเอียดอะไรยังไงครับเดี๋ยวผมไปที่ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description นะครับเจ้น้ำการค้า Tower Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ